สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูปุ๊บปั๊บมัทุรดาวัฒนศิลป์ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่ค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องโอวาทสาม เป็นเรื่องของการทำความดีนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรเด็กๆไปรับชมกันได้เลยค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิในท่าต่างๆนะคะ การปฏิบัติตนดังภาพมีความสำคัญอย่างไรนะ ก็คือเป็นการทำไมคะ ฝึกจิตใจให้สงบมีสมาธิแล้วก็เกิดปัญญา ถ้าเราปฏิบัติตนแบบนี้ก็จะมีประโยชน์ก็คือมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้น มีความผิดพลาดน้อยลง เป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ แต่คุณครูเชื่อว่าการทำสมาธิด้วยวิธีต่างๆแบบนี้ตามรูปเด็กๆของครูต้องได้เคยทำแล้ว อาจจะเป็นการนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะ แล้วทำให้เราจิตใจสงบนอนหลับฝันดี หรือจะเป็นการนั่งสมาธิก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวิชาต่างๆค่ะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ คือการฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้สงบนิ่งอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่เปลี่ยนแปลงสามารถปฏิบัติได้โดยการฝึกสมาธิ การบริหารจิตเจริญปัญญา ช่วยให้จิตใจเกิดสมาธิไม่ฟุ้งซ่าน มีอารมณ์ที่ผ่องใสมีความจำดี และยังทำให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะเด็กๆคุณครูสรุปแผนภาพความคิดนะคะ วิธีการที่เราจะทำให้จิตใจบริสุทธิ์ มีทั้งหมด ห้า วิธีด้วยกันค่ะ ถ้าเราแผ่เมตตาก็จะส่งผลให้ใจเราสงบเป็นสุข ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็ทำให้เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ ถ้ามีการนั่งสมาธิโดยการยืนเดินหรือนั่ง ส่งผลให้ใจสงบมีสติปัญญาที่ดีถ้าเราอ่านหนังสือธรรมะก็จะส่งผลให้สุขภาพจิตของเราดี ถ้าทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นก็จะทำให้อารมณ์ของเราแจ่มใสค่ะ หลักธรรมนะคะ ทางพระพุทธศาสนามีประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตก็คือทำให้ชีวิตเราถูกต้องตามทำนองคองธรรม ไม่ปฏิบัติตนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นทำให้ชีวิตมีความสุขค่ะ ถ้าเด็กๆปฏิบัติตนตามหลักโอวาทสามที่เราเรียนกันมาแล้วก็คือมีการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้สงบนะคะ สังคมเราก็จะเกิดความสงบสุข สงบร่มเย็น พอทุกคนร่วมกันทำแต่ความดี ปัญหาต่างๆหรือความวุ่นวายก็จะหมดไป นักเรียนคะ ถ้าเรานำหลักโอวาทสามมาปฏิบัติ ก็จะทำให้เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ การฝึกตนเองให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย วาจา จิตใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พอนักเรียนนะคะ รับชมคลิปสั้นๆนี้จบแล้ว ก็ให้เด็กๆทำใบงานค่ะ ใบงานที่ สิบสี่ ในเรื่องของโอวาทสาม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ มีตัวอย่างให้เด็กๆรับชมกันนะคะ ว่าเราต้องทำอย่างไร ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ